อืมเฮ้ย happy แท้ว่าเอาเอาโอ้ย อยู่ใส่ก็ happy ได้เอาอ่ะแม่ถ่ายคลิปลงคลิปรัวๆนะจ๊ะ ได้หลายเด้ง ได้ good memory ไว้ให้ลูกเบิงนะจ๊ะ
No.
ใช้เวลาให้มันคุ้มค่ากับพอพอก็อายุหลายแล้วนะจ๊ะนี่ถ่ายแต่คลิปถ่ายแต่รูปลงคลิปลงรูปได้หลายเด้งนะจ๊ะ ได้เป็น good memory ให้ลูกได้เบิงยามเขาใหญ่เนาะโอ้ย ได้เรียนรู้พัฒนา ได้เงินอีก ได้จากเด้งแล้วลงคลิปเนี่ย ได้หลายเด้งลงมันเข้าไปอย่าสนกับใครเห็นปะจัดการชีวิตเราให้มีความสุขความเจริญขึ้นแค่นั้นพอป้าดเดินบ้านคุณเขาตัดแล้วก็งามกว้างใหญ่ไพศาลมานี่ลูก ไป run exercise ลูก จะได้ healthy happy นะจ๊ะอ่ะไผสิฮอดก่อนไผละคุณจอยคุณจอยฮอดไวก็มูได้จอยหันพุ่นน่ะอ่อนให้ก้าวมีบอลชาร์จแบตเตอรี่ให้แม่ได้ทำงาน ถ่ายคลิปลงรูปลงคลิป เก็บสต็อกงามมันลงแดงเดือดก็เก็บเข้าไปนะช้อปปิ้งแล้วรวยช็อปห้าดอลสิบดอลช็อปได้มีดอลหนึ่งก็ช็อปได้ช้อปปิ้งแล้วรวยนะจ๊ะช็อปสต็อกช็อปมันเข้าไปช็อปตอนมันแดงเดือดนี่นะตอนมันเขียวมันก็กำไรหลายเด้งสุดว่าเฮ้ยอันใดก็เลิศๆบ่